ยินดีต้อนรับ ถูกใจไหมครับ มาทางไหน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 ก็มาเหอะ <laughs> เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลยเชิญ
โอ้วันนั้นฝนตกแรงนะ
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย ทั้งหญิงและชาย ทั้งสาวเพศสอง ที่มีรถใช้กันทั่วทุกคนนะครับ พบกับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะ ก็ วันนี้ดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ยอดติดตาม เจ็ดพัน ท่านแล้ว <laughs> ขอบพระคุณนะครับผม ขอบคุณนะฮะสำหรับ การติดตาม ยอด Subscribe เจ็ดพัน ท่าน นะ ขอบคุณมากเลยครับ เพราะว่าไม่มีอะไรจะตอบแทน นอกจาก คำพูดกวนตีน <laughs> ให้พี่น้องได้ดูไปวันๆ นะ <laughs> ครับ ก็ อย่าว่านะฮะ มีสีสันบ้าง สาระบ้างไร้สาระบ้างนะครับ ก็อยู่เป็นเพื่อน พี่น้องกันนะฮะ ครับ อะไรเกินเลย อะไร อารมณ์ร้อนไปก็ตักเตือนกันได้นะครับ นะฮะบางที อยู่คนเดียวครับ มันไม่มีใครมาตักเตือนนะครับ อ่าพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ <laughs> พ่ออยู่บนสวรรค์นะครับ แม่อยู่ตรงนู้นนะครับ นะอยู่คนเดียวครับ ทีอะไรอารมณ์ร้อนใจร้อนไปก็ต้องกราบขออภัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ อ่า เจ็ดพัน subscribe เจ็ดพันท่าน เจ็ดพัน คน เจ็ดพัน นาย นะฮะที่ติดตามและรับชม เป็นเพื่อนกันมาตลอดนะครับผม ดีบ้างไม่ดีบ้าง สาระบ้างไร้สาระบ้าง ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำเรื่องไร้สาระให้ดีที่สุดนะครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ครับผม <laughs> เยี่ยม